แจ๋วแซ่บเวอร์ นี่ หกถึงสิบสอง สิงหา เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ บางกะปิ นี่ ของกินเยอะมากเลย ดาราช่องสามมาเต็มเลยข้างล่าง ลงไปดูดีกว่า ไป ลงไปที่ อ่า เอ็มแกนฮอลล์ ชั้นล่าง ชั้น G
คนเขาจะรู้ไหมเนี่ย
สวัสดีทุกคน
สวัสดีจ้ะ
นี่เดอะมอลล์บางกะปินะ
ตอนนี้
<laughs> เราเพิ่งลงคลิปเดอะมอลล์บางกะปิไป พอดีวันนี้มาเจออีเวนต์อีกแล้ว
อ้าว
ลงต่อเลย
ไม่ลงต่อ ลงต่อไม่รอแล้วนะ
เออ รายการอาหารจากช่องสามเขาก็มาลงจัดบูธกันเนาะ
ใช่
เดี๋ยวไปดูดารา มีดาราอยู่ตรงนู้น สัมภาษณ์ดารากันอยู่ บริเวณงานเนาะ คนเยอะของกินเยอะ ของกินทีหลังเดี๋ยวไปดูดาราก่อน พี่น้ำฝนสวยมากเลย น้ำฝนพี่น้ำฝนใช่ไหม
น้ำฝนใช่
เออ พี่แพทพี่แพทอุ้ยโทษค่ะ โอ้ สวยมาก
อืมสวยมาก
ซูมอีก ซูมอีก อืม ข้างหลังเป็นใครเอ่ย นั่นน่ะเขามุงข้างหลังกันน่ะ
ดูสิ <laughs>
เราก็ต้องไปทางนู้น โอ้โหกล้องเต็มเลย ไปเลยเลย
เห็นปะ เนี่ยยิ่งไม่เห็นก็ไปใหญ่
น้องอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เราไม่รู้จักชื่อน้อง
คือใครวะ
นั่นน่ะสิ
อืม
ไปวนไปดูตรงนู้นดีกว่าไป
นึกหน้าไม่ออกแต่มันคุ้น
นึกหน้าคุ้นแต่นึกไม่ออก น้องเป็นดาราวัยรุ่นเนี่ยเราคนละรุ่นเนี่ย <laughs> ไปไปดูของกินดีกว่า
เฮ้ย เขาคือใคร
เดินเดินไปเดี๋ยวก็เจออีกเต็มไปหมด ขนม ตุบตับ ตุบตับ ที่เนี่ยทอดมัน ซื้อกับข้าวกลับบ้านเลยดีกว่าเนอะ
โอ้ย
เออ น่ากินนะทอดมัน
โอ้ย
อุ้ยเราอยากกินเขียวหวานเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยคั่วไก่
อุ้ย เส้นคุก บ้านปลาทูมหาชัย
เนี่ย มันอิ่มทั้งตาอิ่มทั้งท้องตายแล้ว
เนี่ยที่เนี่ยมันจะเป็นแบบที่เคยออกรายการช่องสามเห็นป่ะ
อ๋อ
เขาก็จะมาตั้งบูธ เดี๋ยวนี้จะมีอีเวนต์แบบนี้เยอะ นั่นน่ะสิ
นี่ไง
เจ็ดสิบ
ระหว่างร้อน
เอาไหม ฉันเอาฉันเอา
ฉันก็อยากเอา
ขนมจีน เอาปะล่ะมาดิ
อืม
เอาดิ
เอาฉันหุ่นนี้มันก็เลือกเอา
อืม
ต้องถามก่อนว่ากินกี่คน
เออ ของเราเราเอาอันนี้ถุงหนึ่งแล้วก็ขนมจีนขนมจีน เอาเอานี้พี่ถุงหนึ่ง
ถุงหนึ่ง
ค่ะ งั้นเดี๋ยวค่อยดู ขนมจีนอันนี้ขายยังไงอ่ะ
ถุงยี่สิบครับตะกร้าสาม
อ๋อถุงยี่สิบแล้วก็สามสิบ
เยอะมีไข่
ก็ชุดละเก้าสิบเอาไปละ
อืมเอาชุดหนึ่ง
เอาขนมจีนด้วย อุ้ยขนมจีนแกงเยอะอ่ะ
อืมแกงเยอะมาก
ครับ ยี่สิบ
หรือจะเป็นเข่ง
มันกินกับข้าวก็ได้ไง
เออ
เอาขนมจีนเป็นถุงเนี่ยแล้วก็ไปกินกับข้าวเลย
เริ่มกินได้ไหม
เอาสิ เอาเป็นอย่างเงี้ยสองชุด เออเอาอีกชุดหนึ่ง
สองถุงเท่ากับตะกร้าหนึ่งถ้าเอาเป็นตะกร้ามันจะคุ้มกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึง
แยกแยก
แกงแกงหนึ่งขนมจีนหนึ่งอ่ะเป็นสองชุด อ่า
ก็ต้องมาสองคู่ใช่ไหม
ใช
ใช่
่ งานมีถึงวันไหนอ่ะ
สิบสอง
สิบสอง
หกถึงสิบสอง อันนี้เนาะ
จ้าเป็นร้อยสี่สิบ ร้อยแปดสิบ
นะคะ บ๊ายบาย
ครับ
ไปต่อ เยอะมากเลย มีดาราขึ้นเวทีอยู่เรื่อยๆเลยนะเปลี่ยนคน
อืมใช่อ่ะ
ใครมายืนกับน้องแพทอีกอะ ชิมได้นะ <laughs> คืออะไรเอ่ย
นี่คืออะไรไม่รู้ พี่แจ็คกี้อ๋อเขาบอกว่าพี่แจ็คกี้
เอาเหรอเอามาชิมสิ
อะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คนที่ขึ้นเวทีอะ
ลาซานญ่าน่ากิน
โอ้ยลาซานญ่า ถ้า เดินยังไม่ทั่วก็เลยยังไม่กล้าตัดสินใจ
อืม
แต่นู่นก็อยากกินนี่ก็อยากกิน
เลาะเลาะไปทีละช่องเนาะ ทีละฝั่ง
ยอมไหมครับชิมกันได้นะครับ
หมูยอ ชิมได้ด้วย
ชิมได้นะครับ
<laughs>
ได้แป้งได้สารครับ
อ๋อ
ชิมกันได้นะครับ
คนเยอะมาก
เจอแล้วน้องบูมน้องบูม น้องบูมสวย
เนี่ยน้องบูม
ใช่
ครับหมูยอมังกรหมูยอเลยหมูเห็ดก็มีนะครับ
ตัวจริงมันสวยสวย ตัวจริงสวยจริงอย่าเถียงด้วย
เฮ้ย มีคนมาถ่ายแล้ว
อุ้ย
อะไรเอ่ยถั่ว เอาไม่ถั่ว
เอาถั่วเลยเดียว ถุงอะไร
อ่ะเดินก่อน
ฮะ
ร้อยหกสิบบาท อืม
ทำไมดาราต้องมาเดินงานนี้
ไม่หอย เออ ก็งานดาราไงใช่
เขาบอกอร่อยมากเหรอคะ
อืม กุยช่าย เฮ้ยขนมเปี๊ยะก็น่ากิน เฮ้ยหมูย่างเมืองตรัง อันนี้เขาถ่ายละเอียดมากเลยนะ <laughs> เอาขนมไหม ขนมไทย
โอ้มาห้าบาท เอาขนมชั้นได้ไหม
นู่น
ไม่มีคนซื้อไปไม่ค่อยมีคนกิน
ส้มตำ น่ากิน
หน้าหน้าเล็กมาก
ดาราเป็นอย่างหน้าเล็กๆมีแต่เราเนี่ยหน้าใหญ่
เราหน้าใหญ่
หน้าเต็มจอหมดเลย ทางนี้บ้าง
เฮ้ยเนี่ย
หึ ลูกชุบ
วุ้นเหรอ วุ้นน่ากิน
ลูกชุบก็มีเออ
เนื้อนี่อ่ะ
แวะไปทีละช่อง
เออ
คนเยอะ
ใช่
อืม หมึก ร้อยสี่สิบตัวเบลอเลย
กลับมางานเข้า
น่ากินอยู่นะ
อืม
ไก่ย่างจิรพันธ์ก็มา
อืม เฮ้ย
ขาหมูของฉัน อืม
พี่อร่อยนะร้อนๆเลย
น่ากินกั้ง
ปูม้าก็
แล้วของหนูเป็นเนื้อปูม้าสดนะ
กล่องละสองร้อยห้าสิบ
หน้ารวมก็มีค่ะคุณพี่
เปาจี่เอาไหม เปาจี่น่ากิน
ร้อนสั่งได้ค่ะ
เอาไหม
เอาเอาเอา
สามลูกร้อย เอาไปสาม
ไปดูก่อน
เอาเป็นถั่วดำเผือกครีม
ตัวเหลืองไม่ดำนะคะ
ใช่
<laughs>
ร้อนๆสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะสั่งได้เลยนะคะ
สแกนตรงไหนเอ่ย
นี่น้องเรา
เดี๋ยวอยู่กัน อนุญาตดูสลิปนะคะ ค่ะ
ค่ะ ไปต่อ
ไม่เอาแบบ
ทางนี้
เดินย้อนไป
ทางนี้เลย
เออไปเลย
ก่อนได้นะคะเปาจีร้อนๆเลยค่ะ
ลองชิมได้นะครับ ไปไหนเนี่ย
อ๋อ คู่ที่อยู่ข้างหลังเมื่อกี้ไง อ๋อไอ้นั่นน่ะ ชื่ออะไรนะ
ตรงๆเหรอ
ไม่ใช่ ลูกลูกลูกของวันนั้นน่ะ ลูกของปราบอ่ะ ชื่ออะไรนะ น้องอะไรนะ
อ๋อ
ไปแอบ
ผู้ชายเหรอ
เออไปแอบถ่ายรูปก่อน
ไปไปไป
อะไรถ่านพริกถ่าน
จำชื่อดาราไม่ค่อยได้ไงชูกล้องกล้องดูให้คนดูดู
โอ้ยทำไมหน้าเล็กมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นเอาอะไรจะพยายามเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บอย่างนี้คนลง
ไปซะแล้ว เออ น่ารักมากเลย ป่ะ
ไป
เดี๋ยวเราแวบมาใหม่ พอมีคนใหม่มาทางเดิมตรงนู้นต่อเนื่อง
ไปทางไหน หืม
เดี๋ยวช่องนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา
แต่ก็น่ากิน
เข้าไปทีละช่อง น้ำพริก อุ้ยเจ้าอะไรอ่ะ เจ้าหลนเหรอ
อะไรดู
หลนปู
เนื้อปูเป็นชิ้นๆเลย
มุ้ยนะ ลูกลาน ลูกหยี
รับเลยค่ะ อร่อย
<laughs> ลูกหยีน่ากิน
ใช่ เอาปะล่ะ
ถุงเท่าไหร่วะ
รับเลยค่ะ ลูกตาลลูกลาลูกคกเลยค่ะ
ลูกหยีนี่ถุงเท่าไหร่คะ
จ๋าไซส์เล็กหนึ่งร้อยแต่ไซส์ใหญ่นี่ครึ่งกิโลสามเหมือนกันร้อยเดียว
อัน อันเนี้ยค่ะ
ไม่มีเม็ดน้ำหนักเท่ากัน
อ่า อ่าอันนี้ถุงหนึ่ง
จ้ะ ก็นะคะ
หนึ่งร้อย นี่นะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ปูสแกนเละเลย เอาไหม
อ๋อเอา
อืม ไหน
ขอชิมก่อนครับ
ถุงเท่าไหร่เอ่ย
ถุงเล็กขายยังไง
เล็กร้อยห้าสิบถุงใหญ่สามร้อยครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นถั่วลิสงมีถุงห้าสิบหนึ่งร้อย
อ๋อ อันนี้เป็นเม็ดมะม่วง
ไหนเม็ดมะม่วงว่าอยู่
เอาว่าเราเม็ดมะม่วง
ร้อยห้าสิบสิ
ลองชิมดูครับ
เอาถั่วลิสงอันนี้มันงาดำเหรอ
งาดำอย่างเดียวจ้ะ อันนี้สองงาขาวดำ
สองงา ได้ครับพี่เจ มีถึงสิบหรอ
นี่ เออ
อุ้ย
ร้านเดียวกันไหม
เอออะไรก็น่ากินเยอะแยะ
เขาเป็นร้านเดียวกัน มะม่วงทางไหนต่อทางนู้น โอ้ย มันยาวไปทางนู้นอีกแล้วนั่นน่ะเห็นไหม ของเยอะมากเลย
มันมีถึงอันไหน หมู
โอ้ย
ของโปรดนี่ไง
น่าเป็นตอนๆ โอ้โห สแกนฉ่ำเลย
โอ้ยนะ
ตะโก้ น่ากินจัง ตรงมุมนู้นจะมีดารามาอีกไหม <laughs> เรื่องของทอด
ไข่ไม่ค่อยทาน
เดินไม่ถูกกันเนี่ยงง แล้วงงตัวเอง
ว่าแต่คนดูงงเลยเราก็งง
อุ้ยเนาะ
อุ้ย
ข้าวกล่องหมู
ใช่กล่องมันไม่กิน
อืม ขีดละเจ็ดสิบ
อ๋อ เฮ้ยข้าวกล่อง แต่เราก็มีแล้วไง
หมูทอดไงหมูแหนม
เออ น่ากิน ไม่ไม่
อืม ฉ่ำมากของกิน คอยมองว่าใครมาเดี๋ยวจะวิ่งไปถ่าย <laughs> สแกนฉ่ำ
ได้ครับผมชิกุ้งครับผม
ชิ้นกุ้ง
นี่ไข่ปลา
ปลาสลิด
นี่ ปลาน่ากิน
โลสองร้อยหกสิบ โกโก้ในตำนาน
โอ้ยโกโก้ไข่เหรอ ที่เห็นในงานนั้นที่เป็นขวด
ใช่ แถวก็จะยาวๆหน่อย
อืม
ข้าวหลาม
ไม่น่าเชื่อ ที่เดอะมอลล์
<laughs>
หมดอะไรเยอะขนาดนี้
ไปทางนู้นไหม
เอ๊ะ
นี่อะไรอ่ะ ห่อหมก จ้อปู อืม
นี่อะไรอ่ะ
ห่อหมกกับจ้อปู ปูเต็มเลยข้างในเห็นไหมในรูป
อ๋อ
โอ้ ทุกคนมาเดินได้นะเดอะมอลล์บางกะปิดาราเยอะฉ่ำมาก
ถามมากถึงวันที่สิบสองนะ
ใช่เดินได้ถึงสิบสองสิงหาคม
ไม่ต้องกลับบ้านเดินไม่อยู่นี่
ได้
เฮ้ย
ของกินก็เยอะดาราก็เยอะ
กินด้วยได้ไหม
เจออีกแล้ว
ถ้าได้มานั้นจะอิ่มทั้งตาแล้วก็อิ่มทั้ง
พี่จอยพี่จอย
นี้ จอยนี่นี่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่
ก็พี่จอยก็ขายน้ำเลมอน
เออ อืม
<laughs> อืม
เจออะไร
อะไรนะลาลา
ลาลาลิ้นเริ่มพันแล้ว
<laughs> ของกินเยอะจริงเธอ แต่เข้าไปด้านในดีกว่า
กันนี่กัน เดินมานี่เดินมานี่
ไปเผื่อเข้ามาข้างในเผื่อเจอลาลาอีก
ลาลา
<laughs> กุ้ง
ครัวรถหนึ่ง
อืม ตัวใหญ่มาก อืม พระจัง
บอกว่าเอาของไปสต็อกให้ทางทีมคุณบูมอะไรเงี้ยไม่แน่ใจได้
ไม่ซื้อน้ำเขา น้ำน้ำพี่จอยแก้วเหรอ <laughs> น้ำพี่จอยแก้วละอีนี่แปดสิบบาท น้ำพี่จอยแก้วละแปดสิบบาท
ข้าวเกรียบแบบนี้น่าอร่อย
อืม
คิดจะบอก
ซื้ออะไรอีกไหม
ไม่แล้ว ตอนนี้กูอิ่มแล้ว
เออ
อิ่มอกอิ่มใจ
อุ้ยปอเปี๊ยะสด ทำไมอิ่มใจล่ะ
อ่ะเจอดารา
<laughs> อะไรนะ ลาลา
ลาลา
<laughs> ค่ะ
อันนี้
เอาไง
ก็เหมือนเดิม
หม้อแกง
มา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 ฮะถึงเวลาที่น้องน้องทัพพีและน้องพีพีจะเดินเยี่ยมชมบูธนะฮะ
ค่ะ
เรามาโซนของอันนี้โซนฝั่ง M M Space ก่อนนะฮะ เรามาร้านร้านนี้เลยดีกว่าร้านแรก
อ้าวฟาดฟูด
ฟาดฟู้ดฟาดฟู้ด โอ้ยเขาขายดิบขายดีนะฮะเขาตีมาประมาณวันนี้ประมาณหมื่นกว่าซองนะฮะ
เขามากันตรงนี้แล้ว
<laughs> หมื่นกว่าห่อนะฮะวันนี้
หนูทานเฮ้ย
เอ่อคนขายหน้าคุ้นๆนะครับเนี่ย
หน้าคุณ
สวยหล่อ
สวยหล่อ
โทษค่ะ
ลองชิมคุณเมื่อกี้คุณบนพูดบนเวทีว่าคุณอยากจะกินฟาสต์ฟู้ดมากๆขอบคุณมาวันนี้เพื่อกินฟาสต์ฟู้ด
ได้ครับ
หนูได้ลองชิมไปเรียบร้อยแล้ววันนั้นหนูได้จากพี่ตู่และพี่มาวินไปสองสามถุงค่ะ
ครับอ่าแต่วันนี้ต้องมาอุดหนุนไง
ใช่แต่วันนี้อุดหนุนแต่จะบอกว่ายังไม่ทันถึงบ้าน
วันนี้ต้องมาอุดหนุน หมดแล้ว
หมดแล้ว
อ๋อ
แต่วันนี้ต้องมาอุดหนุนเพิ่มค่ะ
กินที่บ้านพี่นาเขานั่งก็หมดเหมือนกัน
อร่อยทุกอย่าง
ผมขอชิมด้วยฮะ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ยังไม่ได้ชิมเหมือนกันเพราะว่าครั้งที่แล้วหมด
หรือยังคะ นี่ขายดีขายดีจริงๆค่ะ
อร่อยแซ่บมากเป็นไงพีพี
โอ้ย คนเยอะมากเลย <laughs>
แซ่บมาก
เออ
เสียงกัดเสียงกัดใช่ไหม
ร้อยเก้าสิบ
ผู้ชมทางบ้านเขาได้ยิน
แจ๋วแซ่บเวอร์มาเดินเล่นกันได้
เขาจะได้ยิน
ไป เราไปกันดีกว่า
อ๋อ
ไป
ครับครับ
อุ้ย
พี่มาวิน
อยากขอบคุณค่ะ
ต่อมานะฮะ
เราเข้าไปเนียนกับนักข่าวเขาไงเมื่อกี้
ร้านนี้ก็เป็นเวเดสตินะฮะของพี่บัวกับพี่บีม
อันนี้จะถูกใจเป็นพิเศษ
อันนี้ก็คือจะมีเป็นเขาเรียกอะไรนะ ขนมเป็น
นี่นะคะ
ซื้อของไปเยอะมาก
ลูกัดนะฮะ
เยอะมาก
สุดยอดเลยนี่
ใช่
เจอลาลาเยอะมาก
ละ
<laughs> ลาลา
นี่โอ้
มึงบูลลี่
กิน
<laughs> พูดผิดทีเดียวบูลลี่ตลอดทั้งคลิปเลย
เอาชิมเอาชิมนะ
คือจับของหวานปุ๊บเทรนเนอร์พิมพ์ให้ตาเขียวปัดเลยนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรวันนี้เรา
แต่ว่าวันนี้ cheat day cheat day
นี่ของน่ากิน
เฮ้ยเราบอกไงว่าเรา cheat day วันนี้
ประมาณนี้เนาะงานแจ๋วแซ่บเวอร์
เออ
แล้วแต่จะซื้อจริง
มาเที่ยวกันได้ถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม
โอเคขอบคุณนะคะ
อ่าลองชิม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 
ลากันแถวนี้เลย
พี่โรพี่โรต้องจัดแล้ว
ไว้สตรอเบอรี่อยู่แล้ว
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วย
ของหนูอะ
ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ
คือจะเป็นการกินน้ำตาลในรอบ
บ๊ายบายจ้า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้กี่อาทิตย์ครับ
เฮ้ยเหมือนพี่เลย นี่คือมันมีทุกอย่างที่แบบ
เนี่ยรายการ ต่างๆที่เขามาออก
กระดาษทานได้เลยด้วย
อยากทานได้เลยนะครับ
เมื่อก่อนเขาจะเป็นอะไรนะ อะไรไม่รู้ของของ ของเรียก